เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋านะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของ รถนะคะ กระบะที่ราคาถูกไม่น้อยนะคะคันนี้นะคะคันนี้น้องจ๋าไม่ชมนะคะกับไมล์เพียง 60,000 กิโลนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 449,000 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ตัว 2.4 Z Edition สีเทาดำสภาพตัวรถสวยๆค่ะนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถฝากระโปรงสวยคมชัดนะคะ ไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ สภาพตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมนะคะ กระจังหน้าหมูป่านะคะ ทะเบียน 3 ทพเท่าฉอชิง 4592 คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วก็ไมล์แค่ 60,000 กิโลนะคะ โครงสร้างสวยโครงสร้างเดิม รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ เหลี่ยมสันด้านข้างของตัวรถสวยเดิมนะคะท่านผู้ชม สวยเดิมนะคะ เบ้าโช้คเหลี่ยมโช้คทุกอย่างสวยทั้งหมดปกตินะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง LED สวยเดิม ที่บังแดดกันสาดติดให้ครบนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้นะคะฟิล์มนะคะ อยู่ครบ เป็นรถสวยๆเดิมๆนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน นะคะ ใครตามหารถกระบะไปใช้งานมือสองเกรด A ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะคะ น็อตนะคะ นี่ฝากระโปรง น็อต ท่อเก็บสายไฟนะคะ รายละเอียดเหลี่ยมสันตัวอย่างตัวรถทุกอย่างนะคะอยู่เดิมทั้งหมดนะคะ นี่สภาพเดิม เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ ตัวรถภายในสวยเดิมนะคะคอนโซลเกียร์ คอนโซลแอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทั้งหมดเลยนะคะท่านผู้ชม headroom สวยขาวสะอาด ใครตามหารถสวยๆไปใช้งานไม่ควรพลาด น้องก็จ๋าเอามาให้แล้วนะคะ ถือว่าคุ้มค่านะคะ กับรถ สวยๆเดิมๆนะคะท่านผู้ชม รถสวยๆเดิมๆมาพร้อมล้อแม็กอัลลอยที่ เดิมใหม่โรงงานเลยนะคะ สติกเกอร์ด้านข้าง Z Edition นะคะ ไฟท้าย สวยใสนะคะ โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะคะ ตัว ดวงไฟเบรกตาที่ 3 อยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะ เซ็นเซอร์ถอยมีให้ครบนะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ Hilux ตัวรีโว Hilux เนี่ยนะคะคมชัดทั้งหมดเลย ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ มาเอารถกระบะสวยๆไมล์น้อยๆสีสวยนะคะ ไปใช้งานได้เลย นะคะ ตามหาสีนี้อยู่นะคะ สีนี้เป็นสีค่อนข้างขายดีนะคะ เป็นสีค่อนข้างขายดีของรีโวเลยนะคะ สีเทาดำเป็นสีที่ยอดนิยมนะคะ แล้วก็ขายดีมาก ราคาก็ถือว่าดีนะคะ 449,000 บาท เดี๋ยวจ๋าจะพาไปดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวจ๋าจะพามาดูภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่ cab นะคะที่ เบาะรองแคปเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ใหม่นะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้านะส่วน รายละเอียดของตัว โครงสร้างเสาบีเนี่ยนะคะสภาพเดิม นะคะท่อเก็บสายไฟเดิมนะคะรายละเอียดโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยแผงประตูดูสวยสดใหม่ทั้งหมดนะคะ รายละเอียดไม่มีตำหนิเลยคันนี้ถือว่าสวยมากนะคะกับใครที่อยากได้รถกระบะสวยๆดีๆเดิมๆไว้ใช้งานนะคะประหยัดไปหลายแสนนะคะก็เอาไปใช้เลยคันนี้ก็ประหยัดไปตั้ง 249,000 เนาะ ก็ประหยัดไปเยอะเลยเหมือนกันนะคะก็ได้เกียร์ออโต้ไปใช้งานพวงมาลัยยังสดๆสวยๆใหม่ๆเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะรายละเอียดโครงสร้างตัวรถสวยเดิมนะคะรถไม่มีตำหนิแต่อย่างใดนะคะ นี่นะคะ ภายในสวยเดิมค่ะ ซื้อออกมาจากป้ายแดงยังไงเราได้ไปอย่างนั้นเลยนะคะท่ออะไรเครื่องมือแม่แรงนะคะของลงของเหลวได้หมดทุกอย่างนะคะท่านผู้ชมนะคะรายละเอียดโครงสร้างสวยเดิมนะคะ ใครที่ตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะไม่ควรพลาดนะคะน้องจ๊ะจ๋าแนะนำให้เป็นรุ่นนี้เลย นะคะเดี๋ยวไปชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะเพราะว่ารายละเอียดตัวรถภายนอกภายในคือไม่มีตำหนิเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน ค่ะเรามาดูในส่วนตัวของเครื่องยนต์กันนะคะท่านผู้ชมนะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ เครื่องยนต์สวยสดใหม่นะ คานหน้าไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชม สภาพเดิมสภาพสวย น็อตสภาพเดิมมากๆเลยนะคะ รายละเอียดตัวน็อตโครงสร้างเดิม น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตยึดโคมไฟหม้อน้ำ แผ่นเพจอยู่จุดเดิม น็อตฝากระโปรงเดิมค่ะนะคะรายละเอียดเครื่องยนต์สวยสดใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะ เครื่องยนต์สวยมากนะคะสดมาก สายพาน timing อยู่สภาพสมบูรณ์แบบอยู่เลยค่ะลูกค้านะคะ ลูกค้าสามารถนัดดูรถตัวจริงได้นะคะหรือจะมา test drive ทดลองขับนะคะหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์มาเอารถสวยๆเดิมๆคุ้มค่าคุ้มราคากับในราคาที่ไม่ต้องใช้งบดาว ก็สามารถเป็นเจ้าของได้นะคะไม่ต้องดาวเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของได้หรือว่าใครอยากจะ เอาไปต่อยอดธุรกิจส่วนตัวนะคะ ถือว่าคุ้มนะคะรุ่นนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะท่านผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ